นี่ก็เป็นบรรยากาศที่น้ำตกวชิรธารนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ตรงนี้ก็มาสัมผัส <laughs> ละอองน้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำแรงสุดๆเลย ก็ดูสวยงามครับผม นี่ก็บรรยากาศที่น้ำตกวชิรธารนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเที่ยวนะครับ หลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวนะครับ ตรงนี้ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูท่องเที่ยวนะครับ ก็เข้าช่วงอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูหนาว ก็ถือว่าเป็นฤดูที่นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามากันนะครับ เข้ามาเที่ยวทางภาคเหนือนะครับผม ในดอยอินทนนท์นี้นะครับ ก็จะมีที่เที่ยวนะครับ ก็จะมีกิ่วแม่ปานนะครับ มีผาดอก มีเดินป่าที่กิ่วแม่ปาน ผาดอกเสี้ยวนะครับ แล้วก็เที่ยวชมน้ำตกกันได้ที่นี่นะครับ มีน้ำตกอยู่หลายน้ำตกนะครับ ตรงนี้ ที่ดอยอินทนนท์นี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็เที่ยวกันก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่สถานการณ์ที่โควิดยังไม่ได้ซา ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับผม ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพระมัดระวังตนเองด้วยนะครับ So this is Wachirathan Waterfall. This is one of waterfall is in Doi Inthanon National Park here. And this is the atmosphere of Wachirathan Waterfall and Doi Inthanon right now. Many tourists, many visitors come to see, come to visit waterfall and trekking, walk in the trail at Kiu Mae Pan. Right now is the winter season, so welcome everybody to Chiang Mai too.